全然。
สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เจอกันกับกวางช่องสะใภ้ปลาดิบแล้วนะคะ
ママ愛してる。
วันนี้นะคะทุกคนค่ะ กวางจะพาทุกคนไปดูเอ่อใบไม้เปลี่ยนสีกันค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปกันนะคะ โดยที่วันนี้เราจะไปที่
いや、の中行きたいって言ったでしょ。
<laughs> ทำไมพี่โน่เบรกอย่างเงี้ย เมื่อกี้สามีเบรกหัวแทบทิ่ม ก็วันนี้พี่โน่ก็จะพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีกันนะคะ ซึ่งกวางก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ บ่ายสามเกือบสี่โมงแล้วนะคะ คาดว่าไปถึงก็ อาจ จะได้เก็บภาพหรือไม่ได้เก็บภาพก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่ ถ้าได้ภาพมาก็จะเอาภาพมาฝากเพื่อนๆนะคะ คือที่ออกมาช้านี้ไม่ใช่อะไรนะคะ เพราะว่าคุณชายของบ้าน เปื่อยค่ะ อืม คาดว่าน่าจะติดติดกันนะคะ จาก จากกวางนี่แหละเออ นะคะ ก็เลยแบบ นอนพักเอาแรงแล้วเพิ่งฟื้นได้ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปก็จริงๆว่าจะไปเอ่ออีกที่หนึ่งนะ ซึ่งมันใช้เวลาเดินทางค่อนข้าง เอ่อนานนะคะ ประมาณสองชั่วโมงได้ แต่ว่าวันนี้มันไม่ทันแล้วก็จะไปใกล้ๆนี่แหละ อ่ะก็ เดี๋ยวกวางจะพาทุกคนไปดูนะคะ ไปกันเลยค่ะไป แถวนี้นะคะ ทุกคนค่ะบ้านโบราณเยอะมากเลย โบราณนี่หมายถึงแบบบ้านเก่าๆของคนญี่ปุ่นนะคะ เต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรเขาอนุรักษ์ไว้หรือไงก็ไม่รู้นะคะ ไม่ค่อยเห็นบ้านแบบใหม่ๆเลยอะ่ะ ก็นี่ก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆดูกันนะคะ
ち
เพื่อนๆค่ะ เห็นยามะสูงๆนั้นไหมคะภูเขาสูงๆนั้นนะคะ ตรงนั้นแหละที่พี่โน่บอกจะพาไป ทุกคนดูแล้วทุกคนเข้าใจไหมคะกวางกวางกวางดูแล้วกวางไม่เข้าใจว่าภูเขาลูกไหนดูนะทุกคน ข้างบนนั้นอะเห็นไหม ภูเขาหมดเลยอะซึ่งพี่โน่บอกจะพาไปตรงนั้นแหละ ไม่รู้จะพาไปดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือจะพากวางไปทิ้งไว้บนภูเขานะคะ คือไม่แน่ใจเลยว่าจะทำแบบไหนกันแน่ อันนี้นะคะเป็นวิวข้างทางนะคะ ที่เราจะไปดู ใบไม้กันนะคะ ไอ้กวางถ่ายคลิปคลิปหนึ่งนี่กวางพูดคำว่านะคะ กี่กี่คำเนี่ยเพื่อนๆนับได้ไหม <laughs> รู้สึกตัวเองจะใช้คำว่านะคะเปลืองเหลือเกินนะคะ อ่าเห็นไหมพูดอีกละ อ่าเพื่อนๆดูวิวข้างทางรอไปก่อนนะคะ ก่อนที่จะถึง ดูคนญี่ปุ่นเขาทำสวนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสวนที่ทำเกี่ยวกับผักทั่วๆไป เช่นพวกกะหล่ำปีหอมหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะ เป็นภูเขาที่เราเห็นเมื่อกี้ไกลๆอ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ใกล้ๆภูเขาลูกนี้แล้วนี่เห็นไหม จะเป็นแบบ เริ่มเปลี่ยนสีบ้างประปรายนะคะ แล้วก็ต้นไม้เนี่ยที่ไม่มีใบไม้เนี่ย พอถึงหน้าซากุระเนี่ยจะ
って言う自分が言ったんやろ。
จะ จะ ใส่เต็มเขาเรียกอะไรมันจะบานเต็มเลยค่ะ นี่นะคะ สวยมากสวยมาก อากาศเย็นมากเลย อากาศดีมากค่ะ โอ้ยสวยสวยสวย ทุกคนค่ะ กวางรู้แล้วว่าตอนนี้ พี่โนจะพาไปที่ไหน เอ่อสถานที่ตรงนี้นะคะ ที่ที่กำลังจะไปเนี่ย เป็นสถานที่ที่ ที่กวางเคยไปแล้วนะคะ แต่ว่าพี่โน่ไม่ได้บอกนะคะ แล้วกวางก็มาจำได้ตอนที่ดูทางก็ว่า เอ๊ะทำไมคุ้นๆจังเลย อ๋อ นี่เราเคยไปแล้วนี่นา ก็เป็นสถานที่ที่ เอ่อ สวยที่หนึ่งนะคะ ก็ ไป ได้แค่ ตรงนี้แหละในวันนี้นะคะ เพราะเวลาไม่พอ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามันจะสวยแค่ไหน จริงๆจะบอกว่ากวางปีแรกที่มาญี่ปุ่นแล้ว ได้ไปที่ตรงนี้นะคะ มันเป็นอะไรที่กวางรู้สึกว้าวมาก เพราะมันสวยมาก เพราะไม่เคยมีความอินกับความเป็นญี่ปุ่นเลยนะคะ ไม่เคยแบบ รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมประเทศญี่ปุ่น ไอ้ที่คนไทยเขาชอบชอบกันเนี่ยทำไมเราไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้นบ้าง แต่พอวันนั้นนะวันที่ได้ไป สถานที่นั้นครั้งแรก เอ่อ เป็นวันที่กวางไปรับรถคันนี้มาด้วยนะคะ คือแบบกวางตะลึงเลยอะแบบมันสวยมาก สวยมากจริงๆแล้วแบบ เฮ้ยแบบ โอ้โห คือ ไม่รู้จะบรรยายไงเออกวางเลยแบบ พอจะเข้าใจความรู้สึกของคนไทยที่เขารู้สึกชอบญี่ปุ่นนะคะ ก็วันนั้นเองว่าเออเนาะ ที่เขาว่ากันว่าญี่ปุ่นสวยมันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เองก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าจะสวยจะแค่ไหนนะคะ เลี้ยวหักศอกเยอะมากเลยทุกคน ตอนนี้กำลังกลัว แล้วก็ถ่ายไปด้วย แล้วก็โอ้โหพี่โน่ ไม่มีเบรก ไม่มีเบรกค่ะ ไม่มีเบรก ไม่มีเบรก โค้งอะไรไม่มีเบรกเลยค่ะทุกคนค่ะ โอ้อืม อืม เดี๋ยวนะคะ อีฉันต้องจับอันนี้ไว้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้วนะคะ <laughs> น่ากลัวมาก ทุกคนนะคะพูดจริงว่าพี่โนขับรถได้น่ากลัวมาก คือแบบ อย่างเงี้ย ทะเลาะกันตลอดเรื่องขับรถอะ เป็นคนขับรถเร็วโดยที่แบบ ไม่คำนึงถึงว่า เรามี ลูกมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ดูนะ คือคงกวางคงต้องวางกล้องแล้วแหละ เพราะว่ากวางจะอ้วก โอ้ คนขาพี่โน่จอดแวะระหว่างทางให้กวางถ่ายรูป เดี๋ยวไปดูกันสวยมากเลย ต้องขึ้นรถแล้วค่ะทุกคนค่ะพี่โน่เรียกแล้ว ขณะนี้เราก็มาถึงสถานที่ จุดหมายปลายทางแล้วนะคะ เอ๊ะちょっと待ってねนี่นะคะ มีออนเซ็นด้วยนะคะ ที่ตรงนี้นะคะ คนก็จะนิยมมามาก แล้วก็ถ้าเป็นในช่วงของเอ่อหน้าร้อนนะคะ เขาก็จะมาตกปลากันค่ะ ก็จะมีกิจกรรมตกปลากันนะคะ ตรงนี้ ทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะ นี่ ที่กวางบอกเมื่อกี้เมื่อก่อนมันจะเป็นเอ่อสถานที่ตกปลาในช่วงหน้าร้อนนะคะนี่ น้ำใสแจ๋วเลยค่ะ นี่ไหลมาจากภูเขานะคะ ก็ หนาวหนาวมาก นี่ค่ะ นี่นะคะ ในช่วงหน้าร้อนคนก็จะเยอะมากเลย เขาจะ เอ่อ เอาเบ็ดมาตกกันนะคะ ไม่สิเบ็ดนี้มีให้เช่านะคะ อืมแล้วก็จะเช่าเบ็ดแล้วก็มาตกปลากัน นิ่งช่าง นิ่งช่าง <laughs> นามิ เลนา ข้างหลังเรานะคะ อาคารข้างหลังก็คือจะเป็นออนเซ็นนะคะ เป็นสถานที่แช่ตัวยอดนิยมค่ะ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้กวางก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ห้าโมงกว่าแล้วค่ะ กันนะคะ ลากันไปกับ background สวยๆ ด้านหลังกวางเลยแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชม ติดตามมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ